สามสิบนาทีต่อไปนี้ ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟัง ละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี รักนี้มีพอเพียง
อย่าท้ออย่าถอย หลายคนเขาคอยมองอยู่ เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มัน เปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า
บทประพันธ์และบทวิทยุโดยวรการ ของคณะมิตรประสานการละคร โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนิตยสารวิถีชุมชน ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟัง รักนี้มีพอเพียง ได้ณบัดนี้
อย่าท้ออย่าถอย หลายคนเขาคอยมองอยู่ เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มัน เปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า
รักนี้มีพอเพียง ตอนที่สาม ความเดิมตอนที่แล้ว พระไทยขอให้กระแตนำเข้าป่าเพื่อสำรวจที่ดินของตน พวกกระแตไปเห็นผ่องผิวและเผือก ลูกน้องของโตมอน ลูกชายกำนันเมฆมาแอบสูบกัญชาในป่า จึงขอให้พระไทยแกล้งเป็นตำรวจตะโกนจับ จนพวกผ่องตกใจวิ่งหนี โตมอนรู้ว่ามีชายรูปหล่อมาพัวพันกับกระแตเด็กสาวที่ตนเองชอบก็ไม่พอใจ จึงอาสากำนันเมฆผู้เป็นพ่อหาทางสืบว่าพไทยเป็นใคร เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังละครชีวิตรัก ต่อสู้ รักนี้มีพอเพียง จากคณะมิตรประสานการละครได้แล้วครับ
อ้าว คุณยาหยี ลมอะไรหอบมาหาผมถึงที่นี่ครับ
แม้ลูกหยีจะแวะมาถามข่าวข่าวของพระไทยบ้างไม่ได้หรือคะคุณบุรี
ถามถึงในฐานะคู่มั่น
ก็ในฐานะ เออคนคุ้นเคยกันไงคุณบุรีก็รู้แล้วนี่คะว่าลูกหยีกับพระไทยน่ะ เราไม่ได้มั่นกันแล้ว
หลังจากที่คุณหนูอยู่ในสภาพของคนที่เกือบจะล้มละลาย
ลูกหยีถึงได้เป็นห่วงยังไงล่ะคะ ว่าตอนนี้น่ะพระไทยเป็นยังไงแล้วก็อยู่ที่ไหน
คุณหนูของผมอ่ะคงไม่อยากให้ใครรู้สักเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะครับ คนเราล้มในวันนี้ เพื่อจะลุกขึ้นได้ในวันหน้า ขอโทษนะครับ ที่ผมไม่สามารถบอกที่อยู่ของคุณหนูกับคุณยาหยีได้
แม่ มันน่าเจ็บใจจัง
เป็นอะไรถึงได้ทำหน้าบอกบุญไม่รับ พอกลับมาก็กระแทกนั่งจนก้นแทบพังอย่างนี้
ลูกหยีเจ็บใจตาทนายบุรีนะสิคะคุณแม่ แก่แล้วยังทำลวดลายแค่ไปถามหาป้าไทยเท่านั้นน่ะก็ทำเป็นพูดประชดประชันแล้วก็ไม่ยอมบอกด้วยว่าป้าไทยอยู่ที่ไหน
แกไม่ได้เป็นคู่หมั้นของเขาแล้วยังจะไปสนใจอะไรอีกล่ะ
แล้วลูกหยีไม่มีสิทธิ์อยากรู้ความเป็นไปของป้าไทยบ้างเหรอคะ ตั้งแต่ลูกหยีเป็นอิสระก็มีคนมาจีบลูกหยีตั้งหลายคนแต่ไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่บางคนก็เป็นพ่อม่ายเมียเผลอบางคนก็แก่เกินไป ที่เป็นหนุ่มนอกจากจะไม่หล่อแล้วยังไม่มีอะไรที่เร้าใจอีกต่างหาก
ไหนแกเคยบอกว่าอยากได้คนรวยเพราะรูปหล่ออย่างเดียวช่วยอะไรไม่ได้ยังไงล่ะ
แต่ถ้าได้ทั้งหล่อและก็รวยก็ดีนะคะอีตาทนายก็พูดไปทำนองว่าพระไทยอาจจะกลับมาฟื้นตัวได้ใหม่
ถึงตอนนั้นก็คงไม่เอาแกที่เคยทิ้งเขาไปแล้วล่ะ
ไม่แน่หรอกค่ะคุณแม่ขอแต่ให้เขามีเงินกลับมารับรองไม่พ้นมือลูกหยีหรอกค่ะคนอย่างพระไทยน่ะออดเข้านิดอ้อนเข้าหน่อยก็ไม่มีทางไปไหนเป็นลูกไก่อยู่ในกำมือของลูกหยีทุกทีอยู่แล้วค่ะคุณแม่คะ
ยิ่งสายอากาศก็ยิ่งร้อนอบอ้าว เหงื่อของเราก็ไหลชุ่มโชก เราก็เพิ่งจะอาบน้ำมาใหม่ๆแต่ว่าเด็กสองคนนั่นเดินในป่ายังไม่อนาทรร้อนใจ แถมบางทียายกระแตตัวแสบ ยังพาเราบุกเข้ามาในป่าหญ้าที่สูงท่วมหัว จนเราถูกหญ้าบาดเจ็บไปทั้งตัวแล้ว
พี่กระแต พี่กระแต ฉันหิวน้ำ
หิวก็กินสิ นายก็มีกระติกน้ำพกมาเองนี่นา แต่ว่ากินหมดแล้วห้ามขอนะ ของใครของมัน
ในกระตั้วเอากระติกน้ำจากเป้หลังใบเล็กๆออกมาดื่มอักๆอย่างกระหาย ทำให้เรารู้สึกหิวน้ำขึ้นมาทันใด อ่ะ นั่นยายกระแตก็หยิบกระติกน้ำจากย่ามที่สะพายมาเปิดฝาแล้วก็ยกขึ้นจิบช้าๆ
ถ้าน้ำของฉันหมด แล้วแบ่งกันกินบ้างไม่ได้หรือไง
ก็บอกว่าไงเล่าว่าของใครของมัน แล้วซดน้ำจากกระติกเดียวกันมันผิดหลักอนามัยเข้าใจไหมน้อง
เข้าใจแล้วเพ่ งั้นไปต่อกันดีกว่า
ที่แท้เด็กสองคนนี้ก็พูดเพื่อกันท่าเราไม่ให้กินน้ำของเขานั่นเอง แสบจริงๆสองคนนี้ เรารู้สึกน้ำลายเหนียวเต็มที แต่ก็ต้องอดทนเอาไว้นะในพระทัย
เป็นไงคุณ ทางในป่าเนี่ยมันคงไม่ค่อยสบายเหมือนถนนหนทางในเมืองที่คุณเคยเดินหรอกนะ
ถ้าอยากสบายฉันก็คงไม่มาที่นี่ ว่าแต่ข้างหน้านะมีลำธารไหม
นั่นมันป่าในหนังหรือละครทีวีมาเดินในป่าอย่างเงี้ยต้องพกน้ำมาเองรู้ไหม
ไม่รู้ แต่ฉันจะจำไว้ อ่ะ ถึงเชิงเขาแล้ว
ที่ของคุณนะมาถึงตรงหลักเขตได้ไงน่ะเห็นไหม อ๋อ จะขึ้นไปบนเขาเพื่อดูให้ทั่วๆก็ได้นะ
ลุยขึ้นไปเลยพี่กระแต
อืมฉันจะกลับละ เอาละพอแค่นี้นะ แต่นั่งพักสักสิบนาทีแล้วค่อยกลับก็ได้
จะพักให้เสียเวลาทำไม คุณยิ่งเดินช้าเหมือนเต่าฉันชักจะหิวข้าวแล้วนะ
แม่บอกว่ามื้อกลางวันมีไข่ยัดไส้ กับต้มจืดหน่อไม้แม่พูดแล้วน้ำลายไหล
อ่าถ้าถ้ารีบนักเธอสองคนจะไปก่อนก็ได้
ขืนเราไปคุณก็หลงป่า
ฉันไม่ใช่เด็กเล็กๆนะ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นไม่เห็นจะยากตรงไหนนี่นะ
ถ้ามั่นใจขนาดนี้ก็ไม่มีปัญหา ในตัวเราไปกันดีกว่าไป
สองเด็กแสบนั่น พากันไปไม่เหลียวหลัง นึกว่าคนอย่างนายพไทยนี่จะกลัวหรือยังไง ตอนเด็กๆก็เคยเป็นลูกเสือเดินทางไกลมาแล้วนี่นะ แล้วป่าแค่นี้ แถมยังเป็นที่ดินของเราแท้ๆฉันจะต้องพิสูจน์ให้เธอเห็น ยายกระแต ว่าคนกรุงเทพอย่างฉัน ไม่แย่อย่างที่เธอคิดไว้หรอก
อ้าว นั่นใครขี่รถเครื่องเข้ามาบ้านเราล่ะน่ะ พี่ผู้ใหญ่
อ๋อไอ้หอก ลูกชายกำนันเมฆไงล่ะ
เขาชื่อโตมอนตั้งหากล่ะ หอกน่ะนางกระแตมันตั้งให้
ฉันไหว้จ้ะนะเตือนนะผู้ใหญ่
เอากองไว้ตรงนั้นเอ้ย ไหว้พระเถอะนะ เอ็งมีธุระอะไรวะ หรือพี่กำนันก็ให้มาทำไมเนี่ย
<laughs> พ่อไม่ได้ใช้ให้มาหรอกจ้า แต่ฉันแวะมาหากระแตน่ะ กระแตอยู่ไหมจ๊ะ
กระแตมันเข้าไปในป่ากับไอ้กระตั้วน่ะ กว่าจะกลับมาก็คงจะบ่าย
ไปทำไมอ่ะ ไปกันสองคนเท่านั้นเหรอจ๊ะนะเตือน
ต่อเลยครับ
อ๋อ ไปกันสามคนกับคุณพไทย
อืมแม่เตือน
ไม่ใช่ความลับอะไรนี่นา คุณพไทยน่ะ เขาเป็นเจ้าของที่ดินในป่า ที่พี่กำนันพ่อเองเขาเคยอยากได้ มาขอซื้อบ่อยๆยังไงล่ะ
อ้าว แล้วนายพไทยคนนี้เขาคิดจะขายหรือเปล่าจ๊ะ
อืม อาจจะไม่ก็ได้ แว่วๆว่าเขาสนใจจะมาอยู่ที่นี่นะ
พี่กระแต พี่กระแต
เรียกทำไมในตัว
เราคิดจะเดินกลับไปก่อน แล้วทิ้งคุณพไทยให้เดินตามกลับไปเองหรือไง
ขืนทำอย่างนั้นพ่อกับแม่ได้ด่าแหลกสิ ยิ่งพ่อเห็นก็เป็นลูกเจ้าลูกนายอย่างเงี้ย
แล้วทำไมเราถึงเดินหนีเข้ามาล่ะ
ก็แค่เดินให้พ้นหน้า เดี๋ยวเราค่อยอ้อมย้อนกลับไปแอบดู จะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไง
ก็เดินขาลากไปเท่านั้น แถมยังไม่มีน้ำกินอย่างนั้น ป่าเนี้ยอาจจะคอแห้งเป็นผงไปแล้วนะพี่ ว่าแล้วก็ต้องซดน้ำซะอีกที
เฮ้ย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 ค่อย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 ๆจิบกลั้วคอก็ได้ไม่ใช่ดื่มอักอักอย่างนี้ แล้วนี่ไม่คิดจะเหลือให้คุณพไทยบ้างเลยหรือไง
ของพี่กระแตก็มีคอนกระติกนี่นา เรามาไกลแล้ว ฉันว่าไปซุ่มในร่มไม้ หาที่แอบดูคุณพไทยดีกว่า เดี๋ยวก็คงตามมา ถ้าไม่หลงทางไปไหนซะก่อน
ถ้าอ่อนขนาดนั้นก็ช่วยไม่ได้ แต่เพื่อความแน่ใจพี่ว่าเราย้อนไปดูซะหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ว้า เหนื่อยอีกจนได้ เอาไปก็ไป
ไปเลย
ขณะนี้ท่านกำลังรับฟัง รักนี้มีพอเพียง ของคณะมิตรประสานการละคร ในโครงการละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและนิตยสารวิถีชุมชน ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟัง รักนี้มีพอเพียงต่อไปได้แล้วครับ
พี่โตกลับมาแล้วนะพ่อกำนัน
รู้แล้วไอ้ผิวมันบิดรถเครื่องสดังลั่นอย่างนี้ข้าไม่ได้หูหนวกนี่หว่า
ไปสืบมาได้เรื่องอะไรบ้างไหมพี่
โธ่ มือฉันนี่แล้วนางต้องตา พูดแล้วจะหาว่าคุยไอ้พ้อง หาอะไรเย็นๆมาล้างคอหน่อยสิวะ
ได้จ้ะพี่
มีปิกอัพก็ไม่รู้จักขับ แอร์หรือก็เย็นสบาย
<laughs> ฉันช่วยพ่อประหยัดน้ำมันที่แพงหูฉี่อยู่ตอนเนี้ยยังไม่ดีอีกเหรอพ่อ
แต่ฉันว่าพี่โตอยากจะเท่อวดสาวมากกว่า เอ้า มา
โอ้ย ตัวแสบสองคนนั่นไปถึงไหนกันแล้วนะ มันน่าเจ็บใจจริงๆมาด้วยกัน ยังมาทิ้งกันได้อย่างนี้ โอ้ย เจ็บแสบที่เท้าเต็มที ขอถอดรองเท้าดูหน่อย โอ้ย โอ้โห ถูกรองเท้ากัดเป็นแผลเวอะหวะเลย โอ้ยแย่จริง ขนาดรองเท้าแพงนะเนี่ย เดินเท้าเปล่าดีกว่า โอ้โอ้ยบ้าจริงหนามตำอีกอุ้ยโอ้โห อุ้ย โอ้ยเจอเออ
ทำไมเขาเดินเขย่งเก่งกอยอย่างนั้นล่ะพี่กระแต
เออเออ
สงสัย
เออ
โดนรองเท้ากัดแง่แง่ เอ้า ลงนั่งทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
คงถูกหนามตำตีนน่ะ
เด็กกระตั้ว ถึงเราจะเป็นคนบ้านนอกคอกนาแต่พูดให้สุภาพไว้ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหน
นั่นนั่นดึงออกแล้ว คราวเนี้ยยิ่งเดินเขยกใหญ่ ดูดูไปก็น่าสงสารเหมือนกันนะ
สมน้ำหน้ามากกว่า ดูสิจะมีปัญญาเขยกไปถึงไหน ย่องตามไปเร็วๆเข้าตัวลุกมา
โอ้ย โอ้ย ร้อนก็ร้อน หิวน้ำ ยังเจ็บเท้า ทำไมเราต้องมาลำบากอย่างนี้นะ โอ้ย ทำไม เห็นอะไรเป็นสีเขียวเขียว แดงแดงไปหมดอย่างนี้ โอ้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 
แล้วกัน คุณพไทยเดินอยู่ดีๆก็ล้มหัวทิ่มลงไป
สงสัยจะหน้ามืดเป็นลมนะสิรีบไปดูเดี๋ยวนี้เร็วๆไปเร็ว
หน้าซีดขาวเลยพี่กระแต แย่แล้วทำยังไงดี
ค่อยๆยกหัวเข้ามาวางบนตักพี่ เอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยชุบน้ำแล้วค่อยๆเช็ดหน้า อุ้ยอย่ามาเป็นอะไรกลางป่านี่นะฉันกลัวผีนะคุณมาไทย
ไม่ยอมขยับเลย ฉันวิ่งไปตามคนมาช่วยดีไหมบ้านลุงแฉ่งอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ก็รีบไปสิแต่กลับมาไวๆนะ คุณ คุณพระไทย คุณพระไทย ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจแกล้งคุณให้เป็นถึงอย่างเงี้ย
น้ำ น้ำ
เออเออนี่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 น้ำอยู่นี่อ่ะกินซะ ดีใจจังที่คุณยังไม่ตาย ค่อยๆจิบนะ ฉันจะป้อนให้
ลูกหยี ลูกหยี อย่าทิ้งผมไป
เฮ้ย มากอดฉันทำไม
หยี
ฉันไม่ใช่ลูกหยีอะไรของคุณนะเอ้ยอุ้ยเฮ้ย
หยีอย่าหนี
อย่าไซสิวะ สงสัยจะต้องผลักออกไปให้พ้นแรงๆอย่างนี้
ทิ้งผมเลย
นี่นะนี่นะ
โอ้โอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ย
อยู่กันหลายคนพอดี ลุงแฉง พี่เชิด พี่ชิดน้าเปล่งน้าแจม พี่จำปี
มีเลยวะไอ้กระตั้ว วันนี้มาวิ่งเล่นถึงนี่เลย
ไม่มีก็ไม่มาหรอกลุงแฉง รีบตามฉันไปหาพี่กระแตเร็ว
ฮะกระแตเป็นอะไรอะตอนนี้อยู่ที่ไหน
แหม พอได้ยินชื่อหวานใจทำตื่นเต้นเชียวนะพี่เฉิด
ไม่ต้องมาแซวข้าหรอกนางจำปี ว่ายังไงวะตอนนี้กระแตอยู่ที่ไหนเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่กระแตน่ะไม่เป็นอะไรแต่คุณพไทยน่ะไม่แน่ท่าทางกำลังแย่นอนหงายท้องหนุนตักพี่กระแตอยู่ในป่า
ไอ้คุณพไทยอะไรเนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันวะ ทำไมต้องมาหนุนตักกระแตด้วย
รีบตามไปช่วยกันก่อนเถอะน่าเดินไปเล่าไปได้ไหม
ก็ไปสิพี่เปลงนางจำปีตามเจ้ากระตั้วไป
เอาพวกเราไปกัน นั่นไอ้เฉิดนำลิ้วไปแล้วเห็นไหม
สงสัยลมหึงขึ้นหน้านะพ่อ
พี่เชิดรอฉันด้วยสิเฮ้ยไปทางนี้ต่างหากล่ะ
เฮ้ยไอ้เฉิด เอ็งให้เจ้ากระตั้วนำไปสิวะ จะได้ฟังมันเล่าด้วยว่าคุณผไทอะไรนี่น่ะเขาเป็นใครมาจากไหน
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทร พาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ วรการเจริญดี ธีระบุญยฤทธิ์ แพรพันทิพย์ยิ่งรุ่งเรือง จักรีชุ่มนิกาย สัจพจน์สีหเมธี วรวรรณสิริสุวรรณ ประนิธีรัตนวิจิตร ยาดาวิทยาพันธ์ประชา วราพรโกสุมสุริยา อัศวเทพจุรารี พรพจน์ครุฑเวโช และแมนวดีนุยุทธ อาทรพาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ ควบคุมการแสดง ชนัทหานอาสา บันทึกเสียง ธีระบุญยฤทธิ์และอัศวเทพให้เพลงประกอบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีระบุญยฤทธิ์ควรหาเวชสิทธิ์ อำนวยการผลิต บันทึกเสียงที่สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ขอเชิญท่านผู้ฟัง ติดตามรับฟังละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนิตยสารวิถีชุมชนได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีแต่ความสุข ความสำราญ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าไปท้อถอยแล้วก็อย่าคอยแต่วาสนา ล้มแล้วลุกขึ้นเพื่อจะเดินก้าวไปข้างหน้าความหลังที่พลาดผิดมาใช้มันเป็นยาเป็นยาเตือนใจ ไอ้คำว่าแพ้ไม่มีแน่ๆหากใจยังสู้ ถ้ามัวนิ่งอยู่ก็คงไม่รู้ว่ามีเส้นชัย แขนขาตาบอดขอเพียงแต่ไม่ถอดใจ วาดฝันวิมานเอาไว้แล้วก้าวไปให้ถึงความฝัน อย่าท้ออย่าถอยหลายคนเขาคอยมองอยู่เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มันเปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่มินเงินน้อยจะไม่ท้อถอยแล้วก็ไม่คอยแต่วาสนา สองมือสองเท้าพวกเราก้าวไปข้างหน้า ไม่มัวคอยวาสนา ในไม่ช้าคงคว้า เหรียญชัย อย่าท้ออย่าถอย หลายคนเขาคอยมองอยู่เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มันเปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่มินเงินน้อยจะไม่ท้อถอยแล้วก็ไม่คอยแต่วาสนา สองมือสองเท้าสองเท้าสองเท้า